สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องพ่อสีคนเดิม วันนี้พามาเบิ่งควาย คุณแม่อยู่ทางบ้านหนองอุ่มอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับ พามาเบิ่งเลยครับ ครับ เดี๋ยวควายงามมาใส่เนาะแม่ ควายงามบ่
จ้า
อ่า
เดือดเดือดเดือด ไม่รู้ว่า มาพี่
มาใหญ่มางามแท้
ไหน มานี่
ลูกเพิ่นบ่นี่แม่
แม่ลูกเพิ่นก็
ตัวแม่บ่
ลูกตัวแม่
อ๋อ
ลูกผม
หนาตึบเลยเนาะ จักเดือนแล้วแม่ลูกเพิ่น
สิบแปดเดือนกว่านี่ล่ะ
หน้าสวยครับหน้าสวย
เดือด
เรียบดี แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะแม่
สูงประมาณร้อยเก้าสิบโอ้ยร้อยสี่สิบกว่าสามสิบเก้านี่ล่ะ
ร้อยสามสิบเก้าเนาะ เพิ่นท้องไว้แม่
ท้องได้หกเดือนกับมีสิบสองมื้อตามใบมันนี่
ใส่พ่อใดไว้ล่ะแม่มีใบบ่
ใส่เก้าเจริญมีใบมีหลอดพร้อม
มีใบบ่ครับ ใบครบเนาะ
จ้าใบหลอดครบ
อ่า ใส่เก่าเจริญไว้
แม่ว่าเป็นสายอุทัยเจ้าของเขาเขาเจ้าว่า
เบิ่ง เล็บสวยเลยครับพี่น้องเล็บสวย เล็บสวย หน้าตาดีเขาวงเขางามดีวงเขากว้างเขาเปิด ตาแต้มแก้มจ้ำ อ่องสวย มะพร้าวใหญ่ ส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ขอเบิ่งใบได้แม่มีใบบ่
แต่เราเอาไว้ใส่เราหัน เราว่ามันใส่ ยศลูกยศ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 
ซื้อสองได้สามเด้อครับพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่น หนาดีหนาตึบลูกกลม ครับกล้วยแม่นี่ทรงลูกดีครับ กกหางใหญ่ดี นี่ครับ ใส่เก่าเจริญไว้ หกเดือนแล้ว ใบหลอดมีครบ แม่มันใส่ได้แล้วแม่
มันว่าสายอุทัยว่าซั่นล่ะ
สายอุทัยเนาะ
แม่นของเก่าเขาเจ้าบอกว่า
อ้าอ้วนหนาตึบเลย
สายอุทัยว่าซั่นยศยศยศ ยศสวย
หนาตึบ บ้านนี้ค่าเฮ้าหลายปานใดล่ะแม่เปิดไว้
เปิดไว้ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันอ้วนห้าพัน
ต่อได้อยู่เนาะแม่เนาะ
ต่อได้
ต่อได้
คุณเชื่องพร้อม ไปใช้ก็ได้ ยศ
หนาเติบนะครับพี่น้องยืนสวยเล็บงาม
หางตะกี้ย่างย่างที่ไฟบัดนี้เราไปขวางตะปูคอกมันเลย
ครับ
หลุด
วันนี้ขอเบอร์แม่ไว้นะครับ
เบอร์ศูนย์แปดเก้า
ครับ
ห้าเจ็ดเจ็ด สามหกเจ็ดสามแม่อยู่พิน
บ้านเฮาอยู่ไสครับแม่บ้านนี่
บ้านหนองอุ้มตำบลนาสินวลอำเภอกันทละจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม นี่ครับ ยืนสวยนะครับกล้วยตัวนี้ ยืนสวยอ้วนหนาตึบ ราคากับพ่อฟังพ่อต่อ ลูกกับตัวแม่
ลูกแม่
นมซีนะครับทั้งแม่ทั้งลูก
ลูกซีแม่ก็ซี
ครับ
ลูกก็
ลูกขายาว
หอยข้อบักข้าวใหญ่ดีลูกก็ได้
ครับ นี่นะครับ
ตาเตรียมเจียมจำครบคือกัน ขวัญกระจับงามอยู่ดอก
ครับ
ขวัญลูก ขวัญแม่ก็งาม
ผู้ใดสนจิตสนใจติดต่อคุณแม่เลยนะครับ อ่าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ